โอเคนะครับผมมันต้องขอกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับ และนี่คือรายการ Earthgame ที วี เกมที่มีชื่อว่า The Lisbon Number นะเจีย <laughs> ช่วยทำเสียงดัจจริตอีกแล้วนะครับ ก็จะมาเล่นสไนที่มีชื่อว่า ปืนไรเฟิลล้าสัตว์นะครับผมความเสียหายสี่ขีดระยะสี่ขีดความแม่นยำสี่ขีดความคล่องตัวแค่สองขีดเองนะครับโอเค แต่ผมคิดว่าความเสียหายมันหลอกลวงเรามากนะครับ คือปืนเนี่ยมันยิงสองนัดตายนะครับ แต่มันบอกว่า สี่ขีดนะครับโอ้ยดีเอลเอ้ยนะครับ มันปัญญาอ่อนหรือเปล่าเนี่ย โอ้ยไปนะครับ เสียเวลานะครับไปเลยว่ะ เราไปเริ่มกันเลยนะครับ อืม แต่ถ้าเกิดสไนนี้ถ้าเกิดใครไม่มี เกราะบวกก็จะยิงนัดเดียวตายถ้าเกิดใครมีเกราะบวกก็ยิงสองนัดตายนะครับ นี่แหละข้อเสียของสไนอันนี้ นะครับแล้ว skin ปืนผมก็หายไปด้วยนะครับ หายไปเฉยเลยนะครับไอ้บ้าเอ้ย หายไปทุกอย่างนะครับ แต่ตัว ดี แอล คงจะแก้ให้มันไม่หายแล้วมั้งนะครับมันน่าจะแก้แล้วแหละนะมันมันมีคนมา ด่ามันในเฟซหลายคนแล้วแหละผมไม่อ่านมาดูนะครับ อ่าอันนี้พอดีเลยนะครับ ชอบมากเลยด่าอ่านดาวยักษ์แข็งเนี่ย เหมาะสำหรับสไนที่สุดในปัตตภีปัตตภีไม่ใช่ปัตตภีเฮ้ยนี่มันกันอีกแล้วนะครับ เป็นโรคจิตชอบผูกลิ้นพันกันเวลาหนึ่งหนึ่งนาที มีข้างบนคนหนึ่งข้างบนคนหนึ่ง อืมเน็ตช็อตนะครับ ไอ้สไนมันต้องแม่นจริงนะครับ <laughs> อวดสรรพคุณตัวเอง อ่าตรงนี้คนหนึ่งกำลังวิ่งมาเฮ้ย คนเกิดตรงนี้ นั่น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  อืมเอ้ายิงไม่ตายเฉยอ๋อลืมไปมันใส่ชุดนี้นะครับมันจะบวก มันจะบวกเกราะเป็นเวลาสั้นๆใช่ไหมโอเคมีคนวิ่งมาทางนี้เอ้า ไปแล้วตายแล้วเหรอ โอเคเอ๊ะนั่นนั่นมันต้องมันอืมเฮ้ยเฮ้ยไอ้นั่นไอ้นั่นไอ้นั่นเออไม้กาลิออนโอ้ยสไนอันนี้ เอ้ยไม่ใช่สไนสิ ทำอะไรแบทเทิลแรมแบทเทิลแรมเหรอ แบทเทิลแรมเหรอโอ้ตายเลยอืมแบทเทิลแรมเหรอเจ๊ง headshot ไปเลยนะมึง โอ้ยแหลกเว้ย จะหมดเวลาแล้วจะหมดเวลาแล้วจะหมดเวลาแล้วโอเคหมดเวลาแล้ว แหมหมดเวลาจะตังเลย ค่าสามตันหนึ่งนะครับโอ้โห โคตรน้อยเลยนะครับ <laughs> มาด่านนี้ก็เหมาะกับสไนเหมือนกัน แจ่มเป๊ะไม่มีโป๊ะนะครับ หมวดนักล่านี่จะเพิ่มความแม่นยำ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อใช้ gadget เครื่องบอกตำแหน่งนะครับก็คือไอ้ gadget นี่แหละนะครับนี่โคชี้เป้านั่นแหละนะครับ เดี๋ยวมันแปลผิดนะครับ ตัวนี้ก็จะลดความ ลด คือลดเวลาบรรจุกระสุนนะครับลดเวลาการ reload กระสุน sniper ทุกชนิดนะครับ เคลื่อนที่เร็ว ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อพกสไนซุ่มยิงนะครับ ไม่ก็ sniper ธรรมดาเนี่ยนะครับ มันต้องไป แต่ผมอยากได้หัวเพิ่มความเสียหายสไนมากเลยนะครับ เฮ้ย มาเล่นไม่ทันนะครับ โง่อีกแล้ว กูมันกูมันโง่นะครับ มาเล่นไม่ทันอีเวนต์นี้ไง คือไม่อยากจะ นึกว่ามันปั๊มกระสุนนะครับ <laughs> เอ๊ะ เอามันปาร์ตี้กันทำไมเนี่ย เฮ้ย พวกนี้เนี่ย ไอ้มึงซุ่มอะไร อืม ซุ่มอะไร ซุ่มอะไร ไม่ต้องซุ่ม ช็อตไปละ ทำอะไรกันเนี่ย อืม เล็งเอา สายฟรีอย่าไปไกลสายฟรีอย่าไปบัง เอ๊ะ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  อยู่นั่นอยู่นั่นเอามา เอามา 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 เอามาสิ เอามา อย่างนั้น อย่างนั้น เดี๋ยวเร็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 วเล็งเล็งล้อเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย มันยังอยู่ปะนะ มันอยู่นี่ มันอยู่นี่ มันนี่ เฮ้ย อย่าไปฆ่ามัน มันใช้ snipe เอ้ยแม่งโหดปะ มึง snipe เหรอจ๊ะ โอ้ยยังไม่โดน มึงไปใส่มันดีกว่ามา อืม เอาดิ เอาดิ อืม เอาดิ เอาดิ อืม เอาดิ เอาดิ เอาตายเฉยเลยนะครับ เอาแล้วเอามาแล้วก็ไม่ฆ่ามันทำไมวะ ไอ้สายฟรีแม่งน่ารำคาญนะครับ แม่งเป็นยาอ่อน เดี๋ยวดิ ไฟเปล่า ไฟเปล่า อืม ไฟเปล่า ไฟเปล่า อืม อุ้ยเปิดแฟลชเต็มหน้ากูเลย อืม เอาอีกแล้ว เขาจะโดน snipe กันมาตัวเอ๋ยรำคาญสายฟรีว่ะ แล้ว snipe ไม่เก่งแล้วมันจะมากวนตีนให้ มานี่ มานี่เลย เอาเปล่า เอาเปล่าน้อง อืม อืม เอาดิ เอาดิ อืม เอาเอาเอา ไม่ได้แล้วครับ เราวิ่งใส่เขาไม่ได้แล้ว เขาไม่กว่าเรานะครับ เอาเขามัน moonwalk ทำไม เมาเปล่าเนี่ย เมากาวนะครับ มัน moonwalk เฉยเลย เนี่ย อิบจึ๊บ เอ้ย เอา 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 อยู่เฉยดิ เอา มันมุนมัน moonwalk นะ มันอยากเป็นเพื่อนเรา แต่ผมไม่เป็นเพื่อนมันนะครับ เฮ้ย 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 อย่า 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 อืม โอ้ เดี๋ยวสิวะ เสียวไอ้นั่นวะ เดี๋ยว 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 เอา อยู่เฉยดิ เอา เอา ออกมา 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 อืม headshot อีกแล้วนะครับ เอา มึงจะ แมงซองผู้ดีนะครับ อิชโอ้ยยังไม่โดน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห อืมเล็งอะไรเล็งอะไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสองพอดีอ่ะสองพอดีไปแกตีเลย เอาแม่งตายนะครับ จะแม่หัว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 ใครหัวใคร เอายิงไม่โดน เฮ้ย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  ไอ้ห่าอ๋อนึกว่าไอ้นั่น นึกว่าคนเดียวกับสไนเอาตกเฉย เด็กใหม่ เด็กใหม่ก็ไม่เว้นนะครับ อะไรอะไรลิงอะไรออกมาออกมาออกมา เอา ซองพอดีแล้วนะครับ มันเป็นเป็นอะไรกับซองพอดี เฮ้ย เฮ้ยรำคาญ ห่วย บางคนเขาชอบ บางคนมีคนบอกว่าผมพูดเหมือนพี่ตะวันนะครับ มันเหมือนเหรอวะ ไม่เข้าใจว่า เออ สัตว์ มันก็เหมือนหรอกแต่ผมไม่ได้ตั้งใจจะเลียนแบบนะเพราะผมเป็นคนพูดอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ เข้าใจด้วยนะไม่ได้เลียนแบบไม่ได้ก๊อปนะเข้าใจครับโอเครับทราบทุย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะวิ่งไปไหนไอ้ชาย คือสรุปมึงจะใช้ซองพอดีเดี๋ยวจะใช้ sniper กันแน่ ไหนๆมันก็ใช้ snipe ละมามันโดนกันหน่อยมา มาดิรู้มันจะมาตรงนี้อืม นั่นไงโอ้โหโอ้โหสองพอดีโอ้โหเหี้ยนึกนึกว่ามันใช้ snipe โอ้โหแม่งตกใจหมดเลย เชี่ย เมื่อกี้มีคนอยู่ตรงนั้นนะครับ มึงออกมา มึงออกมา อือโอ้ยจะขยับทำไม ออกมาออกมา ออกมาอีกออกมาใหม่เร็วเร็ว ออกมาสิออกมา มันไม่รู้นะมันไม่รู้นะ อย่างนั้นมึงออกมาเลย นิ่งนิ่งไม่ก็ไม่เอาไม่เอามาไม่ออกมาว่ะ วิ่งไปสายไม่ไม่ดีกว่ามาจะหมดเวลาแล้ว เอาหมดเวลาแล้วนะครับ ตัวเอ้ยฆ่ากี่คนกันเชียวเนี่ย ขู่ฆ่าสี่ตายห้าเขากากเลยนะครับ อืมจะเป็นชุดดีไหมเนี่ย ชุดอะไรดีวะ ชุดนี้เหรอ ไม่เอาดีกว่า ชุดอะไรดีชุดอะไรดีชุดอะไรดีไอชุดอะไรดีเนี่ยชุดชุดบอลไม่เอามันจะบวกอะไรเลย ชุดอะไรดีวะมันบวกสไนมันมีแค่ชุดนี้เหรอ โอ้ช่างมันแล้วกันนะครับ เอาเหลือสี่คนละ สี่คนก็ไม่หวั่นมาเถอะถ้าสดชื่น พอเดิมเก๊กฮวยทุยเก๊กฮวยมันเกี่ยวอะไรกัน ใครพอจะประจันบานแล้วมาเลยมาเลย พร้อมแล้วพร้อมแล้ว มา แต่ตายมาเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหอ้าว อะไรอย่าวิ่งไปไหน กูไม่รู้อะมึงปาร์ตี้ไม่ปาร์ตี้กูฆ่าไม่หมดอะ เอ้า เดี๋ยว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  เอ้า เอาสไนสไนนี่นะครับเอาทำไมนะมันไม่ฆ่าผมอะงง ไอ้นี่มันไอ้นั่นมันไม่ฆ่าผมเฉยเลยนะครับ โอ้ไปตามปืนด้วยเว้ย แหม เดี๋ยววิ่งตามมาดิวะ โอ้ยเอ้า เอ้าตกใจหมดเลย เออมันทำอะไรของมันวะ เอาเด็กใหม่ว่าไงเด็กใหม่ ชวบชวบอืมไม่ตายไม่ตายอืม เออเออเอ้า เอ้ ก็รู้ว่ามึงจะปาร์ตี้อีเวนึอีไม่ไม่ได้แล้วเราเจอคู่ลีกครับเราเจอคู่ลีก sniper นะครับตอนนี้เราต้องฆ่ามันนะครับ ต้องไปฆ่ามันครับ ทำด้วยสมบัติกันเลยก่อน นี่แหละนี่แหละนี่แหละอืมเอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดิอืมเอาดิเอาดิเอาไฟเอาไฟเอาอืมโอ้ยแรงแรงแรงอืมอืมอ้าวนั่นนะครับเรียบร้อยอู้อู้เหี้ยเหี้ยเหี้ยอ้าว คือสรุปมึงจะปาร์ตี้ไหมเนี่ย เฮ้ย แต่ละคนนะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคยิงแล้วละ ใส่เลยกูไม่เล็งกูใส่เลยนี่มามามากูใส่เลยกูไม่เล็งหรอกอืม อืมเอามันยิงช้าเฉยเลย ต้องใช้ใช้ต้องใช้สูตรการเล่นสไนแบบนี้เออโอ้โหอยู่ใกล้มันเกินไปนะครับ อืมโอ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดน อืมโอ้ อืมโอ้เล็กกดยิงก่อนเล็ง ไอ้ตัปเปอร์ไปไกลเออเขาจะเล่นสไนกัน อืม เอาเปล่าอืมโอ้ยิงเบรก อืมเว้ยอืมเว้ยอะไรเนี่ย ไม่ใช่ดิเว้ยเละเทะเละเทะไปละไปละชีวิตชีวิตโอ้จะฆ่าได้นะเอาเอาเอา เอาเอาเอาดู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 ครับดูครับ ดูครับดูดูมันยิงกันนะครับ มันจะฆ่ากันได้ไหมเนี่ย โอ้ยนะครับดูดูชีวิตชีวาเออเออยิงเข้าไปอ่ะเออเออโอ้โหเกือบตายเกือบตายเกือบตายเดี๋ยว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  ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยว ขอขอชิงก่อนขอชิงก่อน เอาดิยิงแล้วนะยิงอ่ะเอาดิเอาดิยิงแล้วครับเนี่ยยิงเร็วเร็วนี่อืมอู้หูชิบหายเอาดิเอาดิเอาดิเอาจะไฟจะไฟเปล่าเอาดิเอา เอา เอามันยิงช้าอีกแล้ว แม่งเอ้ยจุ๊บโหให้มันยิงเร็วซะหน่อยเถอะเออยิงเร็วทีอืมอืมอืมโอ้โหมันแม่นกว่าเรามันแม่นกว่าเรา โอ้ย โอ้ย มันอยู่ไหนวะอืมโอ้ยเออเออโดนสักที headshot อีกโอ้ย เฮ้ย แม่งกว่าจะฆ่าได้โคตรปวดนิ้วอืมเอาเดี๋ยวเดี๋ยวดิมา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  อืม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 โอ้ย แม่งใส่อืมอืม อืมโอ้ย เอาเล็กใหม่อะไรเนี่ยใครยิงวะเนี่ยโอ้ยแม่งเนี่ยแต่ละคน เขาจะบนสไนกันเออตายซะ อืมเอาดิเอาดิเอาเปล่าเอาเปล่า คืออะไรมันเขาจะเอออยู่นิ่งๆเออ แม่งเอ้ยมันคือสอนอยู่นิ่งๆก็คือยิงเร็ว เอาไม่เอาไม่กูจะฆ่ามึง จะฆ่ามึง จะฆ่ามึงอืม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  อืมเฮ้ยโดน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  โดนโดนโดนอืมโอ้ย อืม อืมโอ้ย อืมนั่นเรารู้แล้วรู้แล้ว โอ้มันเล่นแม่งกว่าเราอีก แม่งเออ เอามาใหม่มาใหม่สิมาใหม่สิได้เจอกันจะเจอกันผิวกูผิวอืมอืมตายดิเว้ยโอ้แพ้นะครับ แพ้เลยมองศพกูอีก โอ้โหครับมันเซียนกว่าเราว่ะ โอ้ฆ่าสองตายหกนะครับโอ้มันฆ่าเจ็ดตายสี่ ว้ายบ้าไปแล้ว โอเคนะครับผมก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ เจอกัน part หน้าสวัสดีครับ ไปแล้วไม่อยู่แล้วโดนยิงตายหลายรอบเกินนะครับอีอีโชคดีเจอกันคลิปหน้าไปแล้ว